รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
รู้ไหมการผลัดวันประกันพรุ่งมันเป็นการหลอกลวงที่ใหญ่ที่สุด พระเจ้าเคยตรัสกับฉันครั้งหนึ่งว่าความตั้งใจดีไม่ใช่การเชื่อฟัง ฉันทำงานนี้เพราะฉันได้เห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่พลิกชีวิตของฉันอย่างสิ้นเชิง และพระองค์จะทรงกระทำกับชีวิตของคุณด้วยเหมือนกัน คุณจะพบคำตอบสำหรับทุกเรื่องได้ในพระวจนะของพระเจ้า ฉัน จอยซ์ ไมเออร์ ฉันเชื่อว่าพระเจ้าสามารถรักษาทุกบาดแผลของคุณได้ ฉันไม่ใช่คนที่ยอดเยี่ยมและฉันก็ไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับความยอดเยี่ยมเท่าไหร่ เพราะฉันโตมากับสภาพแวดล้อมที่ธรรมดา ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าอยากจะสอนฉันก็คือ ความยอดเยี่ยม และแน่นอนการเชื่อฟังด้วย แต่ฉันจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมได้ยังไง ด้วยความที่พระเจ้าอยากให้ฉัน ทำภารกิจที่ยอดเยี่ยม ซึ่งไม่ใช่งานที่ เป็นงานธรรมดาทั่วไป แต่เป็นสิ่งที่ฉันจะภาคภูมิใจและโลกนี้จะให้ความเคารพ และ มันน่าสนใจมากที่พระเจ้ามักจะสอนบทเรียนหลายอย่างให้กับฉันที่ร้านขายของ บางคนน่าจะเคยได้ฟังเรื่องพวกนี้มาบ้าง ฉันจะเล่าสั้นๆให้ฟัง เรื่องหนึ่งที่พระเจ้าแก้ไขฉันก็คือ ให้เอารถเข็นไปเก็บไว้ในที่ที่เขาเก็บรถเข็น เอาล่ะ ฉันไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้เลยมันน่าอายนิดหน่อย แต่ฉันก็ต้องใช้เวลาถึง2 ปีเต็มๆ กว่าที่ฉันจะเชื่อฟังพระเจ้าในเรื่องนี้ เพราะว่าครั้งแรกที่ฉัน สัมผัสได้ว่าพระเจ้าไม่อยากให้ฉันเอารถเข็นไปจอดไว้ใกล้ๆกับรถที่อยู่ข้างๆ น่าแปลกที่เราพยายามที่จะเอารถเข็นไปจอดไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งตรงลานจอดรถ แทนที่เราจะเอารถเข็นไปเก็บไว้ในที่ที่เราเอามันออกมา แต่พระเจ้าตรัสกับฉันว่าถ้าเจ้าเป็นเจ้าของร้านนี้เจ้าอยากให้ลูกค้าทำแบบไหนกับเจ้า แต่พระคัมภีร์ข้อนี้รบกวนใจเรานิดหน่อยที่บอกว่าจงปฏิบัติกับผู้อื่นอย่างที่ท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติกับท่าน ไม่ได้บอกว่าให้คุณปฏิบัติเหมือนที่เขาปฏิบัติกับคุณ แต่บอกว่าปฏิบัติต่อเขาอย่างที่ท่านอยากให้เขาปฏิบัติต่อท่าน แล้ว ฉันก็มีข้ออ้างสารพัดก็ไม่เห็นมีใครเอาไปเก็บเลยทำไมลูกต้องทำด้วย ลูกกำลังรีบฝนตกหิมะตกสารพัดที่จะคิดได้ จนสุดท้ายฉันก็ไปถึงจุดที่ฉันเอามันไปเก็บทุกครั้งและฉันก็ได้ยินเรื่องตลกเกี่ยวกับรถเข็นพวกนี้ ผู้หญิงคนหนึ่งมาเล่าให้ฉันฟังว่าเธอเดินเอารถเข็นไปเก็บไว้ในที่เก็บรถเข็นแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง เอารถเข็นมาเก็บด้วยเหมือนกัน พวกเขามองหน้ากันแล้วคนหนึ่งก็ถามว่าดูจอยซ์ ไมเออร์มาใช่ไหมเธอตอบว่าใช่ มีใครบ้างที่ตอนนี้คุณเอารถเข็นไปเก็บไว้ในที่ของมันแล้ว <laughs> เห็นไหมนี่แหละงานพันธกิจของฉัน ร้านค้าพวกนี้เนี่ยจะจ่ายค่าความคิดนี้หรืออะไรให้ฉันบ้างนะ และอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันทำก็คือ ถ้าคุณไปที่ร้านขายของตอนที่คุณกำลังหิวมากๆมันอันตรายมากนะเพราะพอถึงตอนจะคิดเงินคุณก็หยิบของเกินกว่าเงินที่คุณมี โดยเฉพาะถ้าคุณต้องประหยัดเหมือนที่ฉันเคยเป็นเรามีงบ$70สำหรับซื้อของทุก2อาทิตย์เราจะใช้$71ไม่ได้ต้อง70เท่านั้นเพราะเราจะต้องอยู่กันแบบประหยัดมากๆและฉันก็มีคูปองที่เก็บไว้เยอะมาก การไปซื้อของเหมือนกับเป็นงานใหญ่ และพอฉันเดินไปถึงล็อกสุดท้าย ฉันก็จะรู้ตัวว่าจะต้องมีของบางอย่างที่ไม่จำเป็นที่ฉันจะต้องออกจากรถเข็นแต่ฉันไม่เดินเอามันไปเก็บไว้ที่เดิมนะนึกออกไหมฉันนี่แหละคือไอ้คนที่เอาผักสลัดไปวางไว้กับน้ำยาทำความสะอาด ฉันจำได้ตอนที่พระเจ้าเริ่มบอกฉันให้เอาของไปเก็บไว้ในที่ของมัน และนี่เป็นจุดที่ฉันได้เริ่มเรียนรู้เรื่องการเชื่อฟังในเรื่องเล็กๆน้อยๆ และ ฉันขอหนุนใจคุณให้ทำสิ่งนี้ด้วยกันคือ ให้ดำเนินชีวิตกับพระเจ้า หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือพระเจ้าไม่ได้มีไว้สำหรับโบสถ์ในเช้าวันอาทิตย์เท่านั้นแต่จงดำเนินชีวิตกับพระเจ้าไม่ว่าพระองค์บอกให้คุณทำอะไรไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนก็ตามคุณอาจจะบอกว่าฉันไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าตรัสเหมือนที่คุณได้ยินนี่ไม่คุณได้ยิน เวลาที่ฉันบอกว่าพระเจ้าตรัสกับฉันมันไม่ได้แปลว่าฉันจะได้ยินเสียงพระเจ้าดังๆและบอกว่าจอยซ์เอาผักสลัดไปเก็บไว้ในที่ของมัน คุณก็มีเหมือนกันคุณมีเสียงเล็กๆนี้คุณจะรู้เอง มีใครรู้บ้างว่าเสียงเล็กๆนั้นมันเป็นเสียงยังไง มันเป็นเสียงกระซิบของพระเจ้า คุณจะทำเป็นไม่สนใจเลยก็ได้แต่ลึกๆข้างในคุณจะรู้ เราจะรู้เวลาที่เราเดินออกมาและไม่ยอมทำตามที่พระเจ้าบอกให้ทำ เรารู้ ฉันว่าคุณน่าจะเคยได้ยินเรื่องไก่ราคาถูกมาแล้วใช่ไหม ยังเหรอมีใครยังไม่เคยได้ฟังเรื่องไก่บ้างเอาล่ะถ้าอย่างนั้นคุณสมควรจะได้ฟังมัน ฉันเป็นคนที่ตัดคูปองส่วนลดเก็บไว้เยอะมาก และที่ร้านเขามีไก่ลดราคา ฉันจำไม่ได้แล้วแต่ถ้าคุณจะซื้อคุณจะซื้อได้ในราคาถูก สมมุติว่า3ตัว$1อะไรประมาณนี้ และพระเจ้าก็ให้ฉันเห็นตัวหนังสือที่เขียนไว้บนคูปองว่า3ตัวสำหรับ1ครอบครัว แต่ฉันไม่ได้อยากได้แค่3ตัวฉันอยากได้เยอะๆฉะนั้นฉันก็เลยพาลูกๆไปด้วย แล้วเราก็ได้คนละ3ตัว แล้วฉันก็ไปเข้าแถวแล้วก็ทำเหมือนว่าไม่รู้จักพวกเขา อ๋อใช่ตอนนั้นฉันสอนพระคัมภีร์ที่บ้านแล้วด้วย แล้วตอนที่ยืนจ่ายเงินฉันก็นึกขึ้นมาได้ว่า ฉันไม่ได้ให้เงินลูกเผื่อสำหรับภาษีด้วยนี่นา พระเจ้าตรัสว่าเจ้าไม่รู้เหรอว่าถ้าเจ้าแอบทำอะไรบางอย่างแสดงว่ามันมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง ฉันนี่แหละ ที่ได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าให้ออกไปสอนพระวจนะกับผู้คนทั่วโลก แต่ฉันต้องได้เรียนพระคัมภีร์ก่อนแล้วฉันก็ได้เรียนในโรงเรียนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์สอนฉันเรื่องความซื่อสัตย์สอนให้พูดความจริง ให้ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดให้เป็นคนรักษาคำพูดถ้าคุณบอกคนอื่นว่าคุณจะทำอะไรก็ทำซะเรื่องพวกนี้แหละที่สำคัญแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นถ้าคุณบอกคนอื่นว่า เดี๋ยวฉันโทรหาแล้วเราไปกินข้าวด้วยกัน อย่าพูดเลยถ้าคุณทำไม่ได้ บางครั้งมันเป็นแค่วิธีพูดปัดๆคนนั้นไป ถ้าคุณพูดแบบนั้นก็ต้องทำด้วย ตอนนี้มีกี่คน ที่ทำให้คุณไม่พอใจเพราะเขาพูดแล้วเขาไม่ทำตามที่เขาพูด ถ้าอย่างนั้นเขากำลังหว่านหรือคุณกำลังเก็บเกี่ยวล่ะ มีไม่กี่คนที่เข้าใจใช่ไหม คุณรู้ไหมว่าฉันหมายถึงอะไรพวกเขากำลังหว่านเมล็ดที่ไม่ดีหรือคุณกำลังเก็บเกี่ยวผลไม้ที่ดีที่คุณไปหว่านไว้ในชีวิตของคนอื่น เราไปต่อกันดีกว่า ฉันจำได้ว่าครั้งหนึ่งฉันอยู่ที่ร้านน่าจะเป็นร้าน JC Penney ฉันกำลังเดินผ่านราวเสื้อผ้าและบังเอิญเห็นไม้แขวนตกอยู่บนพื้น ฉันรู้สึกว่าพระเจ้าอยากให้ฉันเก็บมันขึ้นมามันไม่ใช่แค่ไม้แขวนแต่เป็นเสื้อที่หลุดออกมาจากไม้แขวนด้วยฉันรู้สึกว่าพระเจ้าบอกให้ฉันเก็บมันขึ้นมาและเอาไปแขวนไว้ที่เดิมและฉันก็คิดว่าทำไมฉันต้องเก็บด้วย และฉันก็ได้ยินเสียงบอกว่าเจ้าอยากให้คนอื่นมาช่วยจัดการปัญหาที่เจ้าก่อไหมล่ะ เดี๋ยวนี้ฉันมีคนมากมายที่ช่วยฉันฉันคงทำงานที่ทำอยู่ไม่ได้แน่ถ้าไม่มีคนช่วยฉันอยากจะบอกเรื่องนึงที่ฉันเชื่อจริงๆจากใจเลย ถ้าฉันไม่เชื่อฟังพระเจ้าในเรื่องเล็กๆพวกนั้นที่พระเจ้าบอกให้ฉันทำฉันก็คงไม่ได้มายืนที่นี่ในวันนี้ ครั้งหนึ่งฉันได้เคยเทศนาเรื่องไก่พวกนี้ ตอนนั้นฉันเทศที่โบสถ์ในเทนเนสซี มีศิษยาภิบาลและผู้นำบางคนที่นั่งอยู่ บนเวทีด้วย และฉันก็เล่าเรื่องไก่นี้ให้ที่ประชุมฟังศิษยาภิบาลก็ลุกขึ้นแล้วชี้ไปที่ภรรยาแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าคุณทำให้ผมกลายเป็นขโมย ตอนที่ฉันไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์กับลูกๆพร้อมกับไก่ทั้งหมดพระเจ้าตรัสว่ายินดีด้วยเจ้าเพิ่งขโมยไก่สำเร็จ ศิษยาภิบาลก็ชี้ไปที่ภรรยาและบอกว่าคุณทำให้ผมกลายเป็นขโมยแล้วเขาก็มองไปที่สมาชิกและบอกว่าไม่ใช่ไก่นะแต่เป็นกระดาษทิชชู่ที่เอามาใช้ในโบสถ์นี่แหละ นึกออกไหมคุณก็รู้ว่าเราเป็นยังไงกัน1 โครินธ์บทที่5ข้อ6ท่านดูแล้วไม่ใช่หรือว่าเชื้อขนมเพียงนิดเดียวย่อมทำให้แป้งดิบฟูขึ้นทั้งก้อน สุนัขจิ้งจอกตัวเล็กที่ทำลายสวนองุ่นเพลงโซโลมอนบทที่2ข้อ15มัทธิวบทที่25ข้อ21นายจึงตอบว่าดีแล้วเจ้าเป็นบ่าวที่ดีและสัตย์ซื่อ เจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อยเราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของจำนวนมาก เจ้าจงร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด ฉันชอบมากเจ้าจงร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด เมื่อไหร่ที่เราทำตามที่พระเจ้าบอกให้เราทำเราก็จะมีความชื่นชมยินดี และมีสันติสุข เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเรามีความประพฤติอันชอบธรรม ในโรมบทที่14ข้อ17เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นไม่ใช่การกินและการดื่มแต่เป็นความชอบธรรมสันติสุขและความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์และทุกอย่างจะตามมาตามลำดับ เมื่อคุณทำสิ่งที่ถูกต้อง คุณรู้ว่าคุณเป็นใครในพระคริสต์ รู้ว่าพระองค์ทำให้คุณเป็นผู้ชอบธรรมกับพระเจ้าทำให้คุณอยากทำสิ่งที่ถูกต้องด้วย แล้วคุณจะมีสันติสุขเมื่อคุณมีสันติสุขแล้วคุณก็จะมีความชื่นชมยินดี และนั่นคืออาณาจักรของพระเจ้าไม่ใช่การได้ทุกอย่างที่เราอยากได้ แต่เป็นการมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้ามีสันติสุขและมีความชื่นชมยินดีในชีวิต หลักการในทางตรงกันข้ามก็มีผลเหมือนกันถ้าคุณไม่สัตย์ซื่อ ในสิ่งเล็กน้อย คุณก็จะไม่ได้ครอบครองอะไรมากมายจริงๆแล้วคุณจะเสียสิ่งเล็กน้อยที่คุณมีด้วยซ้ำ มัทธิวบทที่25บอกว่า คนที่ได้รับตะลันเดียวก็มาชี้แจงด้วยว่านายเจ้าข้าข้าพเจ้ารู้อยู่ว่าท่านเป็นคนใจตระหนี่เกี่ยวผลในที่ที่ท่านไม่ได้หว่านรวบรวมในที่ที่ท่านไม่ได้โปรยข้าพเจ้ากลัวจึงเอาเงินตะลันของท่านไปซ่อนไว้ใต้ดิน ดูสินี่เงินของท่านนายจึงตอบว่าไอ้บ่าวชั่วและเกียจค้าน เห็นไหมเขาไม่ได้ทำอะไรเลย กับสิ่งที่พระเจ้าให้เขา พระเจ้าประทานความสามารถแล้วคุณได้เอาไปใช้ยังไงบ้าง พระเจ้าให้ของประทานกับคุณแล้วคุณทำอะไรกับมันบ้าง คุณอาจจะบอกว่าคุณไม่มีความสามารถอะไรเลยไม่คุณมี ทุกคนมีแน่คุณรู้ไหมกลุ่มผู้เชื่อส่วนใหญ่ ถูกเรียกให้ทำภารกิจในด้านการช่วยเหลือ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยฉันไม่รู้จริงๆว่าจะทำยังไงถ้าไม่มีใครคอยช่วยฉัน ฉันทำภารกิจนี้ไม่ได้แน่ถ้าไม่มีคนหลายร้อยคนที่คอยช่วยฉันทุกๆคนที่นี่แม้แต่คนที่ถวายเดือนละ$10คุณก็กำลังช่วยเรา บางคนถูกเรียกให้เป็นผู้ให้สำหรับพระกายของพระคริสต์ บางคนมีของประทานเรื่องการทำองค์กร เรามีของประทานที่หลากหลายของฉันเป็นเรื่องการพูด สรรเสริญพระเจ้าฉันได้ฝึกใช้ของประทานของฉันไปทุกที่ฉันแค่พูด ฉันมีของประทานในด้านการสื่อสารฉันอธิบายได้อย่างตรงประเด็น นายจึงตอบว่าไอ้บ่าวชั่วและเกียจค้านเจ้าก็รู้ไม่ใช่หรือว่าเราเกี่ยวในที่ที่เราไม่ได้หว่านรวบรวมในที่ที่เราไม่ได้โปรยเพราะฉะนั้นเจ้าควรเอาเงินของเรา ไปฝากกับนายธนาคารเมื่อเรามาก็จะได้รับเงินทั้งดอกเบี้ยด้วยในข้อ28เพราะฉะนั้นจงเอาเงินตะลันเดียวนั้นจากเขาไปให้คนที่มี10ตะลัน ฉะนั้นคนที่ไม่ทำอะไรเลยกับสิ่งที่เขามีต้องเสียสิ่งที่มีไปแล้วเอาไปให้กับคนที่สามารถใช้เงินได้เกิดผลได้มากที่สุด ฉันอยากจะบอกกับคุณว่าถ้าคุณอยากใช้ของประทานที่พระเจ้ามอบให้กับคุณเพื่อทำบางอย่างมันต้องอาศัยการทำงาน ทำงานทออำทำงออานองาน ทำงาน คุณอาจจะบอกว่าแต่ฉันทำงานหนักมากที่สุดแล้วนะแต่คุณกำลังจะทำสิ่งที่จะช่วยให้เกิดผลในชีวิตหรือเปล่าล่ะหรือแค่เสียเวลาไปเปล่าๆคุณอาจจะบอกว่าแค่นี้งานก็ยุ่งมากพออยู่แล้วถ้าอย่างนั้นให้เขียนทุกอย่างที่คุณทำลงบนกระดาษมาค่ะฉันขอท้าทายให้คุณเขียนทุกอย่างลงไปบนกระดาษแล้วก็ขีดค่างานทุกอย่างที่ไม่เกิดผล จากนั้นก็กลับไปดูใหม่ แล้วก็ขีดค่าสิ่งที่คุณทำด้วยแรงจูงใจที่ไม่ถูกต้อง คุณทำเพราะคุณไม่อยากให้ป้าซูซี่โกรธถ้าไม่ทำ หรือคุณทำก็เพราะ คุณอยากจะเอาใจคนอื่น ฉันอยากบอกคุณว่าคนมากมายทุกวันนี้ ยุ่งมากเกินไป ฉันงานยุ่งมากเป็นข้อแก้ตัวที่ฟังแล้วน่าเบื่อที่สุด คุณได้ยินไหมคะมันเป็นข้อแก้ตัวที่น่าเบื่อที่สุด คุณอาจจะคิดว่าฉันงานยุ่งมากไม่ฉันไม่ได้ยุ่งฉันกำลังเกิดผล ฉันไม่ได้ยุ่งฉันกำลังเกิดผลที่ดี อเมนไหม ฉันอยากให้คุณฟังฉันให้ดี พระเจ้าไม่มีทางให้งานคุณมากเกินไป จนคุณต้องทำด้วยความเครียด มีใครบ้างในห้องประชุมนี้คุณเป็นคนสวยคุณเป็นคนยอดเยี่ยมแต่มีใครบ้างที่ชีวิตเต็มไปด้วยความเครียดเพราะคุณทำงานมากเกินไป ฉันอยากจะพูดอีกครั้งว่าพระเจ้าจะไม่ให้คุณทำอะไรมากไปกว่าสิ่งที่คุณทำได้อย่างมีสันติสุข ถ้าคุณทำแล้วไม่มีสันติสุข ก็แปลว่ามันไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้คุณทำ เดี๋ยวนี้ฉันไม่เครียดกับหลายอย่างที่ต้องทำแล้วแต่ฉันจะเล่าให้ฟังว่าฉันทำให้ตัวเองไม่สบายมามากกว่า1 ครั้ง กับการทำงานมากเกินไป แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้น แค่เพราะมันเป็นเรื่องที่ดีไม่ได้หมายความว่ามันมาจากพระเจ้า ฉันได้ยินเสียงไม่กี่คนที่ยอมรับเรื่องนี้ อาเมนไหม คือฉันเกือบตายเพราะฉันทำงานรับใช้พระเจ้า ลองดูเอปาโฟดิทัสในพระคัมภีร์สิเขาเกือบตายกับการทำงานรับใช้ที่หนักเกินไป และพระเจ้าก็รักษาเขาโดยการส่งเขากลับบ้านเพื่อให้ไปพักผ่อน เดือนธันวาคมปี 2017 ร่างกายของฉันอยู่ในสภาพที่แย่มากๆ คือทุกอย่างมัน เส้นประสาทร่างกายของฉันทุกอย่างมัน แย่ไปหมดฉันมีบางอย่างที่เรียกว่าอาการแสบร้อนในช่องปากฉันจะรู้สึกเหมือนมีไฟไหม้อยู่ในปาก อวัยวะที่ฉันใช้ของประทาน <laughs> แล้วปากของฉันก็แห้งมาก ลิ้นของฉันก็รับรสชาติแปลกๆกาแฟแก้วโปรดที่ฉันเคยดื่มในตอนเช้ารสชาติของมันก็เหมือนดิน ยิ่งไปกว่านั้นหมอส่วนใหญ่ก็ไม่เคยได้ยินโรคนี้มาก่อน เดี๋ยวนี้ก็รู้จักกันมากแล้ว สาเหตุส่วนใหญ่เกิดมาจากความเครียดหรือการทำงาน ที่หนักเกินไป ฉันเอาแต่ทำงานทำงานทำงานแล้วก็ทำงาน ยิ่งไปกว่านั้นฉันพยายามเดินวันละ5 กิโลทุกวันฉันตั้งใจว่าฉันจะต้องเดินให้ได้ทุกวัน หลังจากเสร็จการประชุมฉันก็กลับบ้านแล้วก็ไปเดินอีก5 กิโลซึ่งไม่ฉลาดเลย ฉันต้องพักผ่อนหลังจากการประชุมเสร็จ แต่ก็เป็นเรื่องดี ฉันได้ช่วยคนอื่นฉันได้ออกกำลังกาย และในที่สุดฉันก็ได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลฉันรู้จักกับหมอที่เมืองฮูสตัน เขาตรวจร่างกายของฉันที่โรงพยาบาลที่นั่นแล้วก็ให้ฉันเข้าไปในห้องส่วนตัวแล้วก็ทดสอบทุกอย่างในตัวฉัน เท่าที่จะทำได้ แล้วเขาก็บอกว่าคุณเป็นต่อมหมวกไตล้าอย่างรุนแรง และ นี่เป็นใบสั่งยาของคุณ แล้วเขาก็ให้ยามาและบอกว่าเราอยากให้คุณกลับบ้านไปพักผ่อนสัก18 เดือน ฉันถามเขาไปว่าแล้วต้องทำอะไรบ้าง แล้วคุณจะทำอะไร ระหว่างที่พักผ่อน 18 เดือน มันแทบจะไม่เข้าไปในหัวของฉันเลย แล้วคุณจะทำอะไร แต่สุดท้ายก็ดูเหมือนว่าฉันจะชอบนะ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้กลับบ้านไปพักผ่อนในคืนนี้ กลับบ้านไปกินอาหารที่ร้านโปรดของฉัน แล้วรู้ไหมพรุ่งนี้ทั้งวันฉันจะทำอะไร พักผ่อน ฉันอาจจะพักยาวไปถึงวันจันทร์เลยก็ได้ ไม่แน่นะ ฉันเรียกว่าวันชุดนอน ฉันจะใส่ชุดนอนทั้งวันเลย ถ้าคุณปฏิเสธเรื่องที่คุณปฏิเสธได้ คุณก็จะประหลาดใจกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ อย่าปล่อยให้คนอื่นมากดดันให้คุณทำสิ่งที่คุณรู้อยู่แก่ใจว่าพระเจ้าไม่ให้คุณทำแน่ ถ้าผู้คนรักคุณ พวกเขาก็ต้องเรียนรู้ที่จะถูกคุณปฏิเสธ แต่ก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่ มาค่ะ ถ้าคุณเป็นคุณแม่ยังสาวที่มีลูก 3-4 คน แต่ละคนก็ไม่จำเป็นต้องทำกิจกรรมไม่เหมือนกัน ที่มันทำให้คุณต้องอยู่บนถนนตลอดเวลา และมันทำให้คุณประสาทเสียเวลาขับรถพาลูกๆไปไปมาๆจริงอยู่การให้เด็กทำกิจกรรมเป็นเรื่องดี แต่พวกเขาไม่จำเป็นต้องได้ทำทุกอย่างที่อยากจะทำ และพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างอย่างที่คนอื่นเขาทำกันด้วย โอเค ตัวอย่างเรื่องเล็กๆที่เปิดเผยหัวใจของเรา โทรไปหาเพื่อนที่ไม่สบาย ถ้าพระเจ้าบอกคุณในใจว่าให้โทรหาเขา ให้คุณเชื่อฟังพระองค์ หาเวลาโทรหาเขา ส่งการ์ดขอบคุณเขาหรือขอโทษเขาที่ทำตัวหยาบคาย ขอโทษที่คุณมาสาย อย่าหาข้อแก้ตัว รถติดมากเลยไม่พูดความจริงไปเลยฉันออกบ้านช้า <laughs> ความจริงเท่านั้นที่ทำให้คุณเป็นอิสระ ไม่มีอะไรทำให้คุณเป็นอิสระได้นอกจากความจริง และไม่ใช่ความจริงของคนอื่นด้วย แต่เป็นการซื่อสัตย์กับตัวเอง และถ้าคุณมีปัญหากับการไปสายในทุกๆที่ บางคนไปที่ไหนก็สายตลอด ลูกชายของฉันไม่ว่าจะไปที่ไหนเขาจะไปก่อน 15 นาทีเสมอ ถ้าคุณนัดเดวิดไว้ที่บ้านตอน 5 โมงเขาก็จะไปถึงก่อน 15 นาที แต่ฉันก็ยังมีลูกคนอื่นๆที่ไม่บอกชื่อก็แล้วกัน คนที่คุณคิดไว้เลยว่าเขาจะมาสายตลอด ไม่ใช่สาเหตุเพราะว่ารถติด แต่เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ออกบ้านตรงเวลา คุณจะกะเวลาให้ตรงที่วินาทีสุดท้ายไม่ได้ คุณต้องเผื่อเวลาเอาไว้สำหรับเรื่องที่คุณไม่คาดคิดด้วย มีใครรู้บ้างว่าเวลาที่คุณไปสายทุกที่มันจะทำให้คุณเครียด และฉันก็ไม่ชอบที่จะเสียเวลาด้วย ฉันชอบไปถึงที่ที่ฉันจะไปตรงเวลาพอดี แต่พอฉันวางแผนแบบนั้นสุดท้ายฉันก็จะไปถึงช้า ช่วยเหลือคนที่คุณคิดว่าต้องการความช่วยเหลือ คุณมีความรู้สึกลึกๆในใจว่าพระเจ้าอยากให้คุณช่วยเหลือเขา ฟังนะ ครั้งหนึ่งพระเจ้าตรัสกับฉันว่าทำไมเจ้าไม่เลิกขอให้เราทำสิ่งที่เจ้าเองก็ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่เจ้าไม่อยากทำโอเค ฉันจะยกตัวอย่างเช่น เพื่อนที่ทำงานชื่อแมรี่เจน ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าเดือนนี้ โอ้พระเจ้า ขอพระองค์จ่ายค่าเช่าให้แมรี่เจนด้วย เราคิดว่าเงินจะตกลงมาที่ตู้ไปรษณีย์ของเธอให้เธอเอาเงินไปจ่ายค่าเช่าอย่างนั้นเหรอ เวลาที่พระเจ้าทำอะไรพระเจ้าจะทำผ่านทางผู้คน คุณอาจจะบอกว่าก็ฉันไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าให้เธอนี่ แล้วคุณมีเท่าไหร่ล่ะ คุณอาจจะช่วยได้นิดหน่อย หรือคุณอาจจะทำอะไรได้มากกว่านั้นที่คุณทำได้ อาจจะเป็นคริสเตียนที่เด็ดเดี่ยวเหมือนที่เราได้พูดไปในตอนที่แล้ว ที่กระตือรือร้นและเด็ดเดี่ยวที่จะคิดว่า แล้วเราจะช่วยเธอจ่ายค่าเช่าเดือนนี้ได้ยังไง และคุณอาจจะไปหาเพื่อนที่น่าเบื่อสัก 4-5 คน มาช่วยกันจ่ายค่าเช่าให้เธอกัน นี่เป็นสิ่งที่คริสเตียนควรทำให้กับเพื่อนคริสเตียนด้วยกัน พระเจ้าตรัสกับฉันว่าเลิกขอให้เราทำให้คนอื่นได้แล้ว ทั้งที่เจ้าเองก็ทำได้ง่ายๆ แต่เจ้าแค่ไม่อยากทำ ลองทบทวนเรื่องนี้ดูค่ะ ฉันมีเวลาให้คุณ5นาทีกับ43วินาที เชื่อฟังพระเจ้า เชื่อฟังสิ่งที่คุณอ่านในพระคัมภีร์และเชื่อฟังในสิ่งที่พระเจ้าตรัสในใจของคุณ เรื่องเล็กๆที่กวนใจคุณ วิธีหนึ่งที่ทำให้ฉันรู้ว่าพระเจ้าต้องการให้ฉันทำอะไรบางอย่างคือเวลาที่เรื่องนั้นมันไม่หายไปไหนสักที คุณคิดถึงแต่เรื่องนั้นแต่พอผ่านไป2 วันก็กลับมาคิดเรื่องนั้นอีกวันรุ่งขึ้นก็คิดเรื่องนั้นอีกจนคิดว่าโอเคฉันจะทำจะได้จบสักที อาเมนไหม อาจจะเป็นการโทรหาใครสักคนส่งข้อความไปหาใครสักคนนึกออกไหม อะไรก็ได้ ชีวิตจะดีขึ้นอีกเยอะเลยถ้าคุณแค่เชื่อฟังพระเจ้า คุณจะรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย มีใครบ้างที่กำลังคิดเรื่องบางเรื่องอยู่ในตอนนี้ที่พระเจ้า สะกิดใจคุณอยู่เรื่อยๆ และคุณก็ยังไม่ทำสักทีมีไหม ไม่ฉันไม่ได้อยากเห็นมือของคุณโอเคไม่เป็นไร ขอบคุณ เอาล่ะ นั่นคือการไม่เชื่อฟัง เดี๋ยวฉันจะทำ แล้วคุณจะทำมันเมื่อไหร่ล่ะ รู้ไหมการผลัดวันประกันพรุ่งมันเป็นการหลอกลวงที่ใหญ่ที่สุด อาทิตย์นี้เราได้คุยกันแล้วเรื่องการหลอกลวง พระเจ้าเคยตรัสกับฉันครั้งหนึ่งว่าความตั้งใจดีไม่ใช่การเชื่อฟัง แล้วเราก็กำลังหลอกตัวเองด้วย แต่ฉันมีใจที่ถูกต้องนะ <laughs> ฉันเคยมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเธอมาทำงานสายเป็นประจำเลย อุ๊ยต้องระวังเดี๋ยวขนตาหลุด ตอนนี้คุณก็รู้เลยว่าฉันใส่ขนตาปลอม เธอมาทำงานสายเป็นประจำแต่เธอชอบบอกว่าแต่ฉันมีใจที่ถูกต้องนะ ฉันโทรหาเธอครั้งหนึ่งแล้วเธอบอกว่าฉันมีใจถูกต้องนะฉันอยากจะบอกคุณว่า ไม่ว่าคุณจะมีใจถูกต้องแค่ไหนแต่ถ้าคุณมาสายอีกครั้งฉันคงต้องไล่คุณออก หลังจากนั้นเธอไม่เคยมาสายอีกเลย ฉะนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่มีหัวใจงดงามที่สุดในโลกแต่ความตั้งใจดีไม่เท่ากับการเชื่อฟัง อ๋อเดี๋ยวฉันจะทำก็แล้วกัน ทำไมไม่ทำตอนนี้ล่ะ พร้อม เชื่อฟังเสมอ เชื่อฟัง อย่างจริงจัง พระเยซูพร้อมและเชื่อฟังพระเจ้าอย่างสุดกำลังจนกระทั่งถึงความมรณาบนไม้กางเขนและได้ให้พระนามของพระองค์อยู่เหนือนามอื่นใดเพื่อที่ว่าพระนามของพระเยซูนั้นทุกชีวิตในสวรรค์บนแผ่นดินโลกและใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกเข่าลงกราบพระองค์